สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะครับผมอ่ะวันนี้เรามาดู MINT T เก้า ยี่สิบ ดี อ่ะตัวใหม่นะตัวนี้น้ำหนักเบากว่าเดิม เอ๊ะแล้วมันจะเบากว่าเดิมได้ยังไงอ่ะไปดูกันดีกว่าไป ตัวนี้คือ MINT T เก้า ยี่สิบ ดี นะ ตอนนี้เนี่ยมีช่างมาทำที่บ้านนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ background ก็อาจจะเจอช่างเดินผ่านไปผ่านมานิดนึง อย่าไปสนใจนะ <laughs> สนใจตัว MINT T เก้า ยี่สิบ ดี ตัวนี้ดีกว่า ตอนนี้ของมันเข้ามาสามสีอ่าเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงอ่ะของมันเข้ามาสามสี มีสีไทเทเนียมคือตัวที่เอามาโชว์อยู่ มีสีดำด้าน แล้วก็สีเหลือบ สีเหลือบเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูก่อนเนี่ยไม่ต้องเราดูเดี๋ยวเอาเอาขึ้นมาให้ดูตรงนี้นี่ อันนี้คือสีเหลือบนะ แล้วแต่องศาบางองศาออกม่วง บางองศาออกเขียว บางองศาออกอ่าน้ำเงิน อันนั้นเขาเรียกว่าสีเหลือบ แต่วันนี้ที่เอามาโชว์ให้ดูนะตอนนี้คือสีไทเทเนียม มันเป็นสีที่ผมว่าขายดีที่สุดแล้ว <laughs> ไทเทเนียมอ่าดำด้านไทเทเนียมเนี่ยกี่ปีกี่ปีก็ขายดีอ่าสำหรับตัวนี้มันมีการอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วอ่ามีการอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว อัปเกรดตรงไหนเข้าไปดูกัน อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยการอัปเกรดของเขาไม่รู้จะเรียกว่าอัปเกรดหรือว่า downgrade แต่ส่วนตัวผมชอบมากกว่าอ่าล้อตัวเดิม มันคืออะไรคือล้อตัวเดิมเนี่ยถ้าเกิดสังเกตเป็นขอบสูงเนาะเป็นขอบสูงแต่ให้ยาง ยี่สิบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตัวนี้เป็นขอบเตี้ยลงมา แต่ให้ยาง ยี่สิบ หนึ่งจุดสามห้า อ่าแน่นอนขอบเตี้ยมันเหมาะสำหรับมือใหม่อยู่แล้วมันเหมาะสำหรับมือใหม่อยู่แล้ว น้ำหนักก็เบาลงกว่าเดิม การออกตัวก็ทำได้ดีมากกว่าเดิม แรงเหวี่ยงหายนะ จากขอบสูงมาขอบเตี้ย แรงเหวี่ยงหาย แต่การที่มีแรงเหวี่ยงเนี่ยหมายหมายความว่าเราจะต้องปั่นความเร็วคงที่มันถึงจะมีแรงเหวี่ยงช่วย นึกออกไหมอ่า ความเร็วคงที่อย่างเช่นปั่นอ่ายี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่ สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่ มันถึงจะมีแรงเหวี่ยงช่วย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้แบบลักษณะอย่างนั้นน่ะ ออกตัวออกตัวบ่อยๆอ่าปั่นปั่นหยุดหยุดปั่นปั่นหยุดหยุดขอบเตี้ยใช้งานได้ดีกว่าขอบสูงเสมอ ถ้าเกิดปั่นลักษณะนั้นนะครับ ยางให้มาเป็น ยี่สิบ หนึ่งจุดสามห้า ลดแรงเสียดทานเยอะมากๆ หมายความว่าคันนี้จะปั่นได้เร็วกว่าคันเดิม เป็นเพราะว่าหน้ายางที่เล็กกว่านะครับผม หนึ่งจุดสามห้า นี่กำลังสวยนะ ไม่ได้แบบเล็กไปเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ อ่า ไม่ได้ใหญ่ไปแบบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สองจุดศูนย์ อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า หนึ่งจุดสามห้า นี่เป็นไซส์ยางที่น่าจะกำลังสวยนะครับผม เฟรมเป็นอลูมิเนียม อ่า ลืมเลย มันมากับดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกตัวนี้ เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะ นี่ และสีเห็นไหม สวยงาม สีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีที่แบบเท่มากๆ มิ้นเนี่ยผมว่ามันทำสีมาให้แบบดูดีมากๆนะครับผม แล้วก็ อ่าตัวล้อหลังเป็น ยี่สิบ อ่า สี่ศูนย์หก เหมือนกัน ยี่สิบ สี่ศูนย์หก เหมือนกัน เป็นล้อแบริ่งหน้าหลังนะครับผมสำหรับตัวนี้ ชุดขับให้ เก้า speed ของ แอล ทู นะครับ ตัวนี้ใช้ แอล ทู รุ่น อาร์ ห้า อาร์ ห้า อาร์ ห้า เอ้ย <laughs> เล่นไปเรื่อยแล้วผม อ่ะ เป็น แอล ทู รุ่น อาร์ ห้า นะครับผม ตัวนี้ได้ อ่า เก้า speed มาเรียบร้อย ขาจาน ห้าสิบสาม ฟันนะครับผม เป็นกะโหลกกลวงมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคือสเปคที่แบบ ผมว่ามันมันจบมากๆ เก้า speed ขาจานกะโหลกกลวง ห้าสิบสาม ฟัน ล้อหน้าหลังแบริ่ง ดิสเบรก มันมันจบแล้วอ่ะ มันจบแล้ว ตัวนี้แอบแอบบอกราคากลางคันเลยแล้วกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ได้สเปคนี้คุ้มสุดๆเลยมิ้น อ่ะ มาที่หลักอาน หลักอานนี่หลักอานธรรมดานะ สามสิบสามจุดเก้า มาตรฐานนะครับผม ตัวนี้ให้เบาะของอ่าเบาะค่อนข้างที่จะนิ่มละกัน เบาะค่อนข้างที่จะนิ่ม เบาะสไตล์เดียวกับเบาะของไออ่าบอมตันอ่ะ ผมว่ามันนิ่มมากๆสำหรับตัวนี้ นั่งสบายแน่นอนสำหรับเบาะตัวนี้นะครับผม ปลอกแฮนด์ใช้ของ โอ ดี ไอ ซึ่งเป็นยาง มีกริปหน่อย อ่ะ ซึ่งตัวนี้ก็โอเคนะจริงๆแล้ว ผมว่าจับแล้วมีความนิ่มพอสมควร คือใครไม่อยากแต่งเนี่ยก็ไปอย่างนี้ได้เลย อ่ะ บันได บันไดพับได้ ตัวนี้ให้ของเวลโก้มานะครับผม บันไดพับได้ของเวลโก้เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าผมว่ามันก็น่าจะโอเคสุดแล้วล่ะ <laughs> ในบันไดพับได้ที่ติดแถมๆติดรถมาทั้งหมดนะครับผม แต่ว่าเปลี่ยนก็ดี ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ <laughs> แต่ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนได้ดีแน่นอนครับผม ดีแน่นอน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเวลามันพับแล้วจะเป็นประมาณไหนป่ะ เวลาพับคันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาพับแบบสะดวกรวดเร็วเนี่ยมันพับง่ายมากเลยนะ มันพับแค่สามจุด พับคอหลักอานลงพับกลางจบแล้ว แต่อันนี้เนี่ยผมจะพับให้มันแบบ เขาเรียกว่าเรียบเนียนที่สุดแล้วกัน เท่าที่จะพับ เท่าที่ผมจะพับได้นะครับผม คือเราจะเชิดหน้าขึ้นมาหน่อย กดตัวนี้ลง พับมันลงนะ อ่า เราพับคอลงปุ๊บ เราจะเอาไอ้ตัวคอเนี่ยยืดขึ้น หรือว่ายืดลงวะอย่างนี้ <laughs> ยืดขึ้นแล้วกัน อ่า ให้มันเลยดุม เนี่ย ให้มันเลยดุมหน้าไป แล้วเราค่อยล็อก มันก็จะเรียบเนียนไป เวลาที่เขาเรียกว่าเวลาเราพับแบบมันจะได้ดูแคบหน่อยนะครับผม หลักอานเอาลง ขาจานด้านซ้ายอยู่ด้านหน้า ขาตั้งขึ้นปุ๊บ แหมจุดพับก็โอเคเลยนะ นิ่มมือ นี่ เวลาพับแล้ว คือจักรยานพับที่เป็นคอพับนอกนะครับผม เวลาพับมันจะไม่ไม่ได้เนียนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องหาจุดเนี่ยเห็นไหมคอ เราก็ต้องหาจุดที่มันจะทำให้เนียนที่สุด ให้เล็กที่สุด ให้กินพื้นที่น้อยที่สุด ก็วิธีการที่ผมพับไปเมื่อกี้เนี่ยน่าจะกินพื้นที่ได้น้อยที่สุดแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ MINT T เก้า ยี่สิบ D ยี่สิบ มาจากอะไรก็คือ ยี่สิบ นิ้ว D คืออะไรคือดิสเบรกง่ายๆ MINT T เก้า ยี่สิบ D ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคาดีไหม ผมว่าราคาดีมากๆ สำหรับสเปคอย่างนี้ เก้า speed กะโหลกกลวง ดิสเบรก ล้อหน้าหลังแบริ่ง ผมว่าดีมากๆสำหรับตัวนี้ ราคานี้จำไว้ในหัวเลย <laughs> อ่ะถ้าเกิดชอบทักมานะครับ ถ้าสนใจทักมาได้นะครับผมอ่า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อใน ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับผม ไลน์ ไอ ดี at sign Bike Garden บี เค เค หรือติดต่อ Message ใน Facebook ก็ได้ ตอนนี้ทางร้านมี Shopee แล้วนะครับผมมี Shopee แล้วก็ทักเข้ามาอ่าอยากซื้อของโดยตรงกับทางร้านก็ทักเข้ามาใน Message ปกติก็ได้ หรืออยากจะไปกดใน Shopee ก็ได้นะครับผม แล้วแต่สะดวกนะ แล้วแต่ทุกท่านว่าจะสะดวกเข้าไปกดทางไหนชอบตอบทางไหนอะไรพวกนี้อ่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้ที่ร้านได้เปิดอ่าร้านใน Shopee ใหม่แล้วนะครับผมอ่าจากที่สู้กระแสไม่ได้ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านใน Shopee ของผมอ่าก็เดี๋ยวผมจะอ่าเพิ่มลิงก์ไว้อยู่ในใต้ description นี้นะครับผมอ่าเข้าไปดูกันได้นะ ร้านใน Shopee นะครับผมแต่ผมจะลงแค่จักรยานอยู่นะครับผมบอกไว้ก่อนราคาใน Shopee สูงกว่าราคาหน้าร้านอ่าสูงกว่าราคาหน้าร้าน ใครอยากที่จะสั่งราคาแบบเดียวกับหน้าร้าน สั่งผ่าน ไลน์ สั่งผ่าน Facebook ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเข้า Shopee ราคาจะสูงกว่าแน่นอน แต่ Shopee มันก็มี option ให้ผ่อนเนอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจจะผ่อนหรืออะไรพวกนี้กดใน Shopee ได้นะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ